สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเนตอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาในวิถีชีวิตแบบเด็กบ้านๆคือเก่าเด้อ มาแบบหน้าสด หน้าสดมากสดสด สดจริงๆ ยุงมากันนะตอนเนี้ย วันนี้เรามาทำอะไร ตามชื่อคลิปเลย วันนี้เราจะมาหา ผักเหลียงค่ะทุกคน ทุกคนเคยกินไหม ผักเหลียงถ้าเกิดขายในเมืองอะ ขายแบบกรุงเทพภาคกลางอะไรปะเนี่ย แพงมากเลยนะ มัดหนึ่งอะ หลายบาทนะขายในห้างอะ อันนี้คือ ในสวนของเราเองนะคะ ซึ่ง มดแดงครบ ซึ่งแม่ปลูกไว้เยอะมากทุกคน อันนี้นี่คือผักเหลียงหมดเลยนะข้างหลังอะ ผักเหลียงหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันวันนี้ จะเก็บได้เยอะแค่ไหนแล้วก็จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมารวย หนูมาช่วยเก็บผักเหลียงด้วยวันนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของผักเหลียงนะคะ ซึ่งเราจะเก็บกันแบบยอดอ่อนๆนี้ เพราะว่าถ้าเก็บใบแก่เนี่ยเขียวไม่ออกนะคะ มันต้องเก็บยอดอ่อนๆ มันถึงจะอร่อย นี่ เยอะมาก อันนี้คือเป็น ฤดูของมันล่ะทุกคน มันก็จะเยอะหน่อยๆ ผักเหลียงเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักอ่ะ จะดูยากหน่อยนะ ถ้าเหมือนเก็บที่เนี่ยนะ แต่เก็บที่อื่นอ่ะ เขาจะปลูกแยกกลุ่มว่าโซนนี้เป็นโซนของผักเหลียงอาจจะดูง่าย เพราะว่ามันจะแบบต้นเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าในสวนอ่ะ มัน มีต้นไม้หลายชนิดนานาพันธุ์ ที่มีก็คือมีต้นไม้อื่นด้วยนะ มีหญ้า มีอะไรแบบปกคลุมเยอะแยะ คือเราต้องดูเองว่า อันไหนยอดผักเหลียง อันไหนยอดผักอื่น ต้นอื่น ต้นไม้อื่นอะไรเงี้ย ใช่ เพราะว่าตอนเด็กๆเมื่อก่อนอะเราเคยมาเก็บผักเหลียงนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นพารุ่นพี่มาเก็บแล้วก็เก็บยอดสะเดาอะไปด้วย
พอไปผัดอะขมแบบไข่เจียวใส่ขมวะอะไรประมาณนั้นแหละ คือต้องดูให้ดีอะใช่ มันเป็นแบบ ผักธรรมชาติอะมันก็ปลูกง่ายในโซนของภาคใต้อะนะ เยอะมาก มีอาวุธลับด้วยนะ นี่ กันยุง แล้วมันก็พาเด็กตามบ้านเดินเก็บผักเหลียง
น่าจะพอแล้วแหละ นี่ค่ะ เยอะไหมคะ ผักเลี้ยงบ้านเราอ่ะ เขาเรียกเลยนะ ไร้สารพิษแน่นอนค่ะ ปลอดภัย กินแล้วหายห่วงไม่ต้องกลัว จะฉีดยานู่นนี่นั่น ไม่มีค่ะ เทวดาให้น้ำให้ฝนเอง นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอน ล้าง ตอนกรรมวิธีเลยดีกว่า ว่าจะเอาไปทำอะไร อร่อยแค่ไหน ไปค่ะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ถุงหนึ่งเลย เดี๋ยวเราก็จะมา คลิป แล้วก็กลางก็ว่า มาแบ่งอะมาฉีกแบ่งครึ่ง แบบนี้ เพื่อที่จะ เวลาผสมกับไข่ เวลาไปผสมกับไข่ เวลาเขาลงไปผัดในกระทะ มันจะได้ผัดง่ายๆ แล้วก็เวลามันเคี้ยวอะ มันเคี้ยวในกระทะ มันจะได้แบบแหลกลง
เลยใจมึงกินใจเย็นเนาะ
No.
อยากใจเย็นกันเนอะตอนร้อน เลย อากาศมันร้อนใจเย็นต้องเข้า กินใจเย็นแล้วคือ ใช่มาก
ก็สักทีคลาสสิก เยอะมาก ไปผัดกัน มีคนอยากมีส่วนร่วมอีกหนึ่งค่ะ พร้อมนำไปล้างนะคะ แล้วก็จะนำมาผัดกันนะคะ เด้ <laughs>
น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมไปเลย ตอกไข่ใส่ไปเลย ใส่ชุดไปกันรอบ ใส่แรงเกินไป ตอกไข่ใส่เพิ่ม ใส่น้ำปลา ใส่ที่มีไปก่อนนะ รสดี ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งนัว ใส่เยอะก็ยิ่งอร่อย ชิมอีกรอบนึงนะ ชิมอีกรอบนึง นี่น้ำจุ่มใบทำมั่ง กับผัดผักเหลียงว้า อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ ทำไปหลายอย่างเลยนะทุกคน ตั้งแต่หาผักเหลียง เขาเรียกอะไรนะเตรียมวัตถุดิบอะ ปลิดผักเหลียงใช่แล้วก็มาผัดเองกินเองหมดแล้วเกลี้ยงกลิบเกลี้ยงชาม อิ่มมาก คือแรงอะวะได้แรงออก สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครอยากกินผักเหลียงนะคะ ทุกคนแนะนำให้มาภาคใต้ช่วงนี้คือผักเหลียงเยอะมาก คือในสวนนะเยอะมากแต่ที่อื่นอะ น่าจะเป็นด้วยแหละเพราะช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าของยอดผักเหลียงขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดภาคอื่นก็ไม่ค่อยมีหรอกแบบมันอาจจะไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะดูว่า เน่จะมาทำอะไรอีก แล้วก็จะมาในรูปแบบไหนอีกสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย